แพตตี้ ตอนนี้ผมหย่ากับภรรยาผมเรียบร้อยแล้วนะ
จริงเหรอคะอัง งั้นแสดงว่าต่อจากเนี้ยเราสามารถอยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมเลิกกับเขาไปแล้วจริงๆ ผมยกทรัพย์สินทุกอย่างที่มีอยู่ให้เขาไปหมดแล้ว ผมขอแค่ได้อยู่กับคุณ ทรัพย์สินพวกนั้นน่ะ ผมไม่ต้องการอะไรเลย แพตตี้ครับ ผมขอแค่มีคุณ แค่นี้ก็พอแล้วครับ
นี่ คุณยกทรัพย์สินให้มันหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วคุณอ่ะจะเอาอะไรมาเลี้ยงดูฉัน
เงินไม่มีอ่ะ เราก็สามารถหาใหม่ได้นี่ครับ
ไม่มีทางหรอก ฉันอ่ะไม่อยู่กับคนที่ไม่มีอะไรหรอกนะ
แพตตี้ คุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าคุณรักผมมาก ถึงแม้ผมจะไม่มีอะไรอ่ะ คุณก็จะเดินไปพร้อมผม แล้วทำไมตอนนี้คุณถึงพูดแบบนี้ล่ะ
นี่คุณตื่นจากฝันได้แล้วนะ ถ้าไม่ใช่ว่าตอนนั้นคุณมีเงินอ่ะ คุณคิดเหรอว่าฉันจะยอมอยู่กับคุณ ตอนเนี้ยคุณจะให้ฉันอ่ะมานั่งรอคุณสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่อย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่มีทางหรอก ฉันขอบอกอะไรคุณนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราเลิกกัน แล้วต่อไปเนี้ยคุณไม่ต้องมาหาฉันอีก
มะนาว ผมว่าเราเลิกกันเถอะ
เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะว่าตอนนี้ผมมีผู้หญิงคนใหม่แล้ว
ผู้หญิงคนนั้นเองเหรอคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเลิกกัน ฉันอยากให้คุณไปหาเขาแล้วบอกกับเขาว่า เราสองคนได้หย่ากันแล้ว ทรัพย์สมบัติที่มีทั้งหมดคุณยกให้ฉันหมดเลย ถ้าเกิดเขารู้ว่าเป็นแบบนี้ เขายังพร้อมที่จะอยู่กับคุณ เดี๋ยวฉันจะเซ็นใบหย่าให้คุณเองค่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ยอมอยู่กับคุณ ฉันก็พร้อมที่จะให้โอกาสคุณอีกครั้ง เพราะเรายังเป็นสามีภรรยากัน ฉันอยากให้ลูกเรามีทั้งพ่อและแม่ที่ให้ความสุขเขาในวัยเด็ก และมีครอบครัวที่อบอุ่น ที่รักคะ
ผมไปทำตามคำพูดที่คุณพูดแล้วนะ ตอนนี้เขาไปแล้ว
กลับบ้านเราเถอะค่ะ กับข้าวฉันทำเรียบร้อยแล้ว
ที่รัก ผมขอโทษนะครับ ต่อจากนี้ไป ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ค่ะ